สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับในวันนี้สำหรับช่องนะฮะขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถในค่าย Honda ก็คือเป็นรถ automatic นะครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัว Scoopy นะฮะก็คือก่อนหน้านี้จะเป็น scoopy i แต่ล่าสุดนี้เขาเรียกว่า Scoopy นะครับรุ่นที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่า Urban นะฮะซึ่งเป็นสีแบบจัดจ้านนะฮะมาสไตล์ ที่เห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นสีขาวเหลืองนะครับขาวนี้จะเป็นขาวคล้ายๆว่าขาวครีมนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองก็จะอยู่ในโซน ฝาครอบท่อหรือจะเป็นทางตัวแฟริงด้านล่างนั่นเองนะครับ โอเคครับเบื้องต้นทุกท่านได้ชมกันรอบๆนะครับนี่เลยฮะ สีที่นำมาให้กับทุกท่านได้ชมกันครับเป็นสีแบบสะอาดสะอาดนิดนึงฮะสะอาดตามากๆนะฮะตัวนี้ โอเคครับในส่วนของกลไกนะครับในตัวรถของ Scoopy ปี 2020 นะครับถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะฮะ ก็ใหม่ในตัวของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์นี้ก็ถือว่าใหม่เลยนะครับเครื่องยนต์ ESP นะครับ นี่เลยฮะถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ Honda ESP นะครับ Enhanced Smart Power นะครับในตัวนี้ซึ่งเป็นระบบการจ่ายน้ำมันแบบ PGM FI หรือว่าหัวฉีดนั่นเองนะครับ ในส่วนของอื่นๆนะฮะถ้าเป็นระบบเบรกนะครับก็จะเป็นเบรกดิสหน้านะฮะระบบเบรกด้านหน้านี่จะเป็นดิสเบรก ในส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นดัมเบรกนะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเครื่องยนต์อยู่ที่110 cc นะครับมาดูที่ระบบไฟกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของระบบไฟด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนี่จะเป็นไฟ LED นะครับ นี่ฮะ แต่ว่าระบบไฟเลี้ยวนะครับตัวไฟเลี้ยวนั้นจะเป็นแบบหลอดนะครับซึ่งนะฮะตัวฝาครอบนั้นจะเป็นดีไซน์นะครับเมื่อมองเหมือนประกายเพชรอะไรประมาณนี้นะฮะก็ดูแล้วเพิ่มความสวยงามเข้ามาในตัวของไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับแล้วมาที่ไฟด้านหน้าครับไฟด้านหน้านี้จะเป็นไฟแบบทรงไม่ใช่ทรงกลมนะฮะเป็นทรงรีนะครับผมก็จะเป็นไฟหน้า LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบหลอดเหมือนกันกับไฟเลี้ยวด้านหลังนะฮะแต่ด้านหน้าไฟหน้านั้นเป็นไฟ LED ครับผม โอเคครับนี่คือระบบไฟมาที่ในส่วนของเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นั้นเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลและก็อนาล็อกนะครับก็คือตัวดิจิตอลก็จะอยู่ส่วนด้านล่างตัวเข็มนั้นจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีสัญญาณไฟต่างๆจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ โอเคครับนี่คือในส่วนของมาตรวัดความเร็วหรือว่าตัวเรือนไมล์ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับฝาครอบนะก็จะมีสีอีกนิดนึงฮะตรงนี้ขึ้นมา เพิ่มความเป็น สร้างสีสันเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับในตัวของสวิตช์แฮนด์นะครับสวิตช์แฮนด์นี้ก็จะมีด้านซ้ายก็จะมีไฟต่ำสูงนะฮะสวิตช์ แตรนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว มาที่สวิตช์ด้านขวานะครับก็จะมีสวิตช์สตาร์ทนะครับแล้วก็จะเป็นสวิตช์ idling stop หรือว่าการ ดับเครื่องอัตโนมัติเวลาเราขับขี่ไปแล้วจอดหยุดนิ่งอย่างเงี้ยก็จะมีการดับอัตโนมัติอย่างเช่นเราไปจอดตรงที่ไฟแดงอย่างเงี้ยเป็นการประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้ถือว่าเป็นกลไกพิเศษนะครับมาที่ตัวกุญแจนะฮะกุญแจนั้นก็จะเป็นกุญแจ ล็อกนิรภัย2ชั้นนะครับ ก็จะมีกุญแจด้วยกัน2ลูกนะฮะที่ Honda แถมมานะครับ แล้วก็จะเป็นการล็อกนี้ก็คือ มีม่านล็อก2ชั้นครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปิด กรณีที่เราไปจอดแล้วกันไม่ให้ใครมางัดมาแงะนั่นเองครับถือว่าเป็นการ safety มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในตัวเปิดเบาะนั้นก็จะอยู่ด้านข้างนะฮะตรงนี้นะฮะเปิดเบาะ กดตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะมีตะขอ เพื่อที่จะ ไว้ห้อยสัมภาระนะครับเล็กๆน้อยๆได้ในส่วนนี้นะฮะนี่เลยครับ ก็ห้อยตรงนี้ได้นะครับ โอเคฮะก็พับเก็บง่ายๆนะครับ นี่เลยก็ถือว่า เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมาที่เก็บของด้านหน้าข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จแบตซึ่งเป็นที่เสียบแบบ USB นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านขวาก็จะมีเหมือนกันฮะแต่ว่าอันนี้ไม่มีฝาปิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตรงใต้เบาะกันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกล่องเก็บของใต้เบาะก็ประมาณนี้ฮะก็ถือว่าการใส่สัมภาระอื่นๆนี้ก็ถือว่าน่าจะใส่ได้ เยอะพอสมควรนะฮะก็น่าจะโอเคอยู่นะครับมาดูค่าความประหยัดน้ำมันกันนิดนึงครับว่าประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะก็จะบอกอยู่ที่ตัว Eco Sticker นะครับ 55.6 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรก็ถือว่ามีค่าความประหยัดน้ำมันนะครับเนื่องจากว่ารถนั้นเป็นระบบ การจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นั้น 110 ซีซีก็ถือว่า ความประหยัดประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับตัวถังน้ำมันก็จะอยู่ใน ใกล้ๆกับตัวกล่องเก็บของใต้เบาะหรือว่าอยู่ใต้เบาะนั่นเองนะครับ ที่จับของคนซ้อนนะฮะหรือว่ากันตกนะครับก็ประมาณนี้ฮะรูปทรงโค้งนะครับจับก็กระชับดีตัวเบาะนะฮะซึ่งเป็นสีดำนะแต่ว่ามันจะเหมือนเป็นเส้นนะฮะจริงๆก็คือการเย็บ ต่อกันนั่นเองครับก็ดูให้มีการ แบ่งสัดส่วนนะฮะก็ถือว่าเป็นดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามานะครับมาดูที่ตัวท่อไอเสียก็จะ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะเป็นฝาครอบสีเหลืองนะครับเป็นฝาครอบนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมนะครับเป็นตัวระบายความร้อนนะฮะของเครื่องนั่นเองนะครับตัวพักเท้าครับก็พับเก็บซ่อนได้ดีนะฮะถ้าเราดึงออกมาก็จะประมาณนี้ครับซึ่งเป็นตัวโครเมียมนะฮะเวลาเราพับเก็บก็ดันเข้าไปง่ายๆนะครับ โอเคครับแล้วก็ตัวที่เพิ่มเติมนิดนึงฮะในส่วนของระบบ ของตัวสายคันเร่งนะฮะก็จะมีสายเร่งแล้วก็สายดึงกลับนะครับมี2เส้นด้วยกัน แล้วก็จะเป็นระบบเบรกที่เรา คุ้นหูนะฮะก็คือเป็นเบรกแบบ combine brake ก็คือการเบรกหลังแล้วมาเหนี่ยวเบรกหน้าด้วยนะฮะนี่เลยครับถ้าเราใช้เบรกหลังนะครับมันก็จะมาดึงที่เบรกหน้าด้วยเขาเรียกว่าทาง Honda ก็จะเรียกว่า combine brake นั่นเองนะครับ ระบบเบรกอีกตัวหนึ่งก็คือเบรกแบบถ้าเราไปจอดนะครับที่ลาดชันนะฮะกลัวรถลื่นไหลแล้วก็มีมือเบรกนะฮะก็คือเรียกว่า parking brake parking brake นะครับนี่เลยครับ ถ้าเราจะปลดล็อกก็กำเข้ามา ถ้าจะล็อกก็กำเข้ามาแล้วก็อย่างนี้เลยครับ ปึ้งนี่ฮะ นี่คือการล็อกแบบเราไปจอดตรงลาดชันนะครับ มันจะมีสติกเกอร์นะฮะติดคำว่า Scoopy โดยอย่างที่แจ้งไปครับก็คือมันจะไม่มีคำว่า I นะครับก็จะเป็นแค่ว่า Scoopy เฉยๆนะครับ Urban Urban นะครับ Urban นะฮะที่อ่านแบบง่ายๆก็คือ Urban นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ที่เราลงคลิปไปนะครับท่านใดเข้ามาชมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับและ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ อยากจะพูดคุยนะฮะทักทายก็สามารถ ทักทายมาได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ